รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลาช่วยมาลองชวนชิมช่วยมาลองชวนชิมยองยองเหลายองยองเหลาช่วยมาลองชวนชิมช่วยมาลองชวนชิม ยองยองเหลา
ไป โอ้โหใส่เสื้อนี่แบบ ไม่ได้กลัวว่าคนขับรถข้างถนนที่จะตาบอดเลย
อุ้ยพี่หนุ่มสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับขอต้อนรับสู่รายการยองยองเหลานะครับรายการผัวชิมเมียชมนะฮะ
ยองยองเหลา ค่ะ
ที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปทานอาหารนะครับรสชาติขึ้นเหลาแต่ราคายองยองแบบเป็นกันเองนะครับ
ยองยอง ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนก็กำลังจะไปหาอะไรทานแต่ว่าที่สำคัญ
ฮะ
อะไรอะถืออะไรมาแบกเก้าอี้มาทำไมพี่หนุ่ม
คอนเซปต์ของยองยองเหลา
อ๋อ
คือวันนี้เนี่ยเราจะไปนั่งยองยองชิมกันนะฮะกับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ค่ะ เอ๊ะแต่จริงๆแล้วมันต้องไปกินที่นู่นไม่ใช่เหรอพนมสารคามฉะเชิงเทรา
ฉะ เชิงเทราไม่ต้องตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วเขามาเปิดสาขาที่นี่
โหเลิศเลยดิ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็ผสมกับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับคือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อจะเป็นเส้นของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำต้มกระดูกหมูเนี่ยนะฮะจะโด่งดังมากที่ฉะเชิงเทราแต่ตอนนี้
เออ ค่ะ
พอเขามาเปิดในกรุงเทพเราก็เลยอยากจะพามา
โอ้
ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะ
นี่ไง
เรามุ่งหน้ามาทางเกษตรนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะแล้วก็มุ่งหน้าขึ้นเกษตรนวมินทร์มาเจอตอหม้อจะมีเสาอยู่ตรงกลางนะเป็นตอหม้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ต่อหม้ออยู่
เสร็จปุ๊บคุณก็จอดรถเลยอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.คุณจะเจอเลยนะฮะร้านป้ากบนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออร่อยมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
ไป
ยองยองชิมกันนะฮะไปคุณเมย์ไป
ช่วงยองยองชิม
ได
โอ้เคมาถึงเรียบร้อยนะฮะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้นตำรับนะฮะอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อ ค่ะ ฉะเชิงเทรา
แน่นอนวันนี้อย่างที่บอก
ก็นี่ไง
เราจะมายองยองเหลาจริงๆ
ก็เอาไปด้วยเลยใช่ไหมพกเป็นส่วนตัว
นี่ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตมายองยองเหลาด้วยนะ
โอ้พี่หนุ่มนั่งหน้าหม้อเลยเหรอ
ฮะ อ้าวคือกะเอามาแข่งกับเขาเลยเนี่ย
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวหน้าหม้อกับหนุ่มหน้าหม้อ
อ๋อ หม้อกับหม้อมาเจอกัน
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะผมต้องเรียกป้าหรือเรียกพี่ดีฮะ
สวัสดี
<chuckles> ป้าก็ได้ค่ะ
ป้าก็ได้พี่ชื่ออะไรดีกับพี่ดีกว่าพี่ชื่ออะไรฮะ
พี่
กบค่ะ
พี่
พี่กบ
กบนะฮะอันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
ค่ะ คุณหนุ่มเคยทานเคยได้ยินไหมคะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของพนมสารคาม
ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยิน
อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ยคือคุณหนุ่มต้องสั่งน้ำซุป แล้วก็ปรุงน้ำซุปตาม รสที่ตัวเองชอบนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะแคะตัวไส้ใส่ให้
ไม่เข้าใจคือสั่งจากนี่ก่อน
สั่งน้ำซุปก่อนค่ะ
ต้องสั่งน้ำซุปก่อน
น้ำซุปเรามีกระดูกหมูขาไก่ลูกชิ้นเลือด
เอากระดูกหมู
กระดูกหมูอย่างเดียวกระดูก
อ่า
ไม่เอาอะไร
หมูอย่างเดียวถ้วยหนึ่ง
ก็กระดูกหมูลูกชิ้น
ค่ะ
ว่าเอากระดูกหมูลูกชิ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ตามอ่ะ
ทีนี้ผมถามหน่อยไอ้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมันคืออะไรผมเคยทานแต่ข้าวเกรียบปากหม้อ
อ่า
ค่ะอันนี้มันก็ต้องบอกว่ามันพัฒนาจากการที่ว่า มีแม่ค้าคนจีนเนี่ยเขาแคะตัวกุ้ยช่ายกับถั่วงอกอย่างเงี้ยนะคะใส่เป็นใบตองแล้วต่อมามันผัดกุ้ยช่ายมันมีน้ำมันก็เริ่มเอาน้ำมาใส่ในตัวแล้วก็มันก็พัฒนาไปเรื่อย
จนกระทั่งมาเป็น
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแบบเนี้ยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ มีไส้อะไรบ้างฮะอ่ะ
เออ
ค่ะ
อันนี้
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
ไส้
กะหล่ำเห็ดหอมหน่อไม้ไส้หวานไชโป๊ไส้ถั่วฝักยาวไส้เต้าหู้หมูสับไส้ถั่วงอกน้ำมันหอยค่ะคุณหนุ่มปรุงทานแบบรส
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวที่ชอบอะนะคะ
ปรุงก่อนเลย
อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฝีมือการปรุงของตัวเอง
อ่ะไม่เอาไหนไม่เอาไหน
ค่ะ
30% แล้วก็
ค่ะ
50% น่ะก็เป็นเรื่องน้ำซุปที่เราปรุงขึ้นมาแล้วก็อีก
ค่ะ
20% ก็เป็นเรื่องของไส้ที่ทาน
จริงๆเนี่ยน้ำซุปเนี่ยแทบไม่ต้องปรุงเลยนะคะเพราะว่าหอมมาก
54 แล้ว
ค่ะ
หอมกระดูกหมูแล้วก็หอมหอมซุปไก่
ค่ะที่ร้านเรา
หวานหอมอยู่แล้ว
ต้องบอกว่าเราก็ ไม่มีการใส่ผงชูรสนะคะ
ค่ะ
หวานน้ำต้มกระดูกรส
โอ้ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่กบ
ค่ะ
จานหนึ่งเท่าไหร่
ก็ที่เราลง9ตัวเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องของตัวเนี่ย30 บาทแล้วก็
ฮะ
น้ำซุปกับกระดูกเนี่ยอีก20 บาทก็เป็นชุดหนึ่ง50 บาท
อ๋อโอเค
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานตัวไม่พอก็เพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆ
เพิ่มตัวเป็นตัวเท่าไหร่ฮะ
ก็3ตัว10 บาทนะคะ
3 ตัว10 บาท
ค่ะ
พี่ผมอยากทานอันนี้กับอันเนี้ย
ค่ะเดี๋ยวให้คุณเมย์ก่อนค่ะตามคิวค่ะ
เหรอตามอ๋อมีการ
แซง
ตามคิว
ถ้าแซงก็จะ
อาเมย์เสียสละให้อ่ะ
ไม่เอาไม่เป็นจะเอา 2 อันนี้
อ้าว
ค่ะ
อันนี้อะไรนะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
ถั่วฝักยาว นี่ไง กว่าจะกินจานหนึ่งให้อิ่มนี่ทำยังไงล่ะ
เนี่ยค่ะมัน
ก็เนี่ยแหละต้องค่อยๆไป
ก็คืออารมณ์มันนะไงคะ
อารมณ์ต้องค่อยๆไงพี่หนุ่ม มันได้ลิ้มรสแบบว่าก่อนจะได้ทานอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ความรู้สึกได้ feeling ได้
ค่ะ
feeling ที่โมโหไงเนี่ยไม่ได้กินสักที
<chuckles> โมโหหิวประมาณนี้
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะอร่อยพี่หนุ่มปรุงปะคะได้ปรุงไหมเนาะเออน้ำเขาหอมหวานอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
ไม่ปรุงเลย
อย่าว่างั้นงี้นะคิดว่ามันจะเล็กน้อยๆใช่พี่หนุ่มแต่ทานแล้วอิ่มนะ
จิ้มเลย
นี่อิ่มนะเนี่ย
นี่ผมชอบอย่างเงี้ยชอบกระดูกเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย
ทานแบบ
เนาะ
คนบ้านนอกพนมสารคามเขาก็นั่ง แคะกระดูกกันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าทานแบบคนกรุงเทพค่อยๆแคะก็ไม่ได้อารมณ์
เปิดมานานยังคะพี่
เปิดที่เนี่ยเพิ่งจะเปิดได้ประมาณเกือบจะ2
อืม
อาทิตย์
ฮะ
ฮะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆเนี่ย เมื่อ10เกือบ20 ปีแล้วเนี่ยเอาเข้ามาขายที่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นเจ้าแรก แต่ว่าทำหยุดๆนะคะแล้วแต่เมื่อ2
อ๋อ
ปีที่แล้วนี่ก็ ส่วนใหญ่รับตามพวกอีเวนต์
เปิดกี่โมงครับพี่
ก็ประมาณ10 โมงอะค่ะ
ถึง
ถึงประมาณบ่าย 3
บ่ายสาม
กว่าๆค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับไส้หมด <chuckles>
ถามทางฝั่งนู้นนิดนึงมาบ่อยไหมฮะ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกอ๋อผมถามหน่อยรสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะ
ขึ้นเหลาได้ไหม
ได้นะ
ขึ้นได้นะ
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงก็ อร่อย
ใช
ไม่ต้องก็อร่อยราคา
่
ใช่
ละฮะ
ก็ปกตินะ
เออ
ปกตินะฮะ
อ๋อราคาเท่ากัน
คือเรียกว่ารสชาติสามารถขึ้นเหลาได้แต่ว่าราคาเนี่ยแบบเป็นกันเองยองๆ
เป็นกันเองใช่
จ่ายได้
จ่ายได้
นะฮะโอเค
อืม
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาต
อร่อย
battle กันหน่อย
ให้คุณหนุ่มมาลองแคะจะไหวไหมคะจะสู้ไหมคะ
คือใจผมลองแค่อันเนี้ย พี่ดูถูกผมมากนะพี่กบ
ค่ะคุณหนุ่มเห็นพี่แคะหลายรอบแล้วนะลองดู
ผมเนี่ยมือแคะมหาการนะ
เออลองดูนะพี่หนุ่ม
เหรอ อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับระหว่าง ประกบก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกับกรรชัยหน้าหม้อ
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
นี่ทำอะไรเนี่ยลูกค้าก็ไม่มีแล้วจะทำอะไรนักหนาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา จับตั้งนานแล้ว ฟังสิ
พี่หนุ่มโซโซ
แป้
พี่หนุ่มโซโซ
งไม่สุก
พี่หนุ่ม
ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา
ช่วงเหลาแบทเทิล
เอาละฮะกลับมาสู่ยองยองเหลานะครับช่วงนี้เหลา
อ่า ค่ะ
battle
ใช่แล้ว
อย่างที่บอกไว้นะครับว่าจะมีการประทะกันนะฮะระหว่าง
อืม ค่ะ
เจ๊กบ ก๋วยเตี๋ยว
ปากหม้อ
ปากหม้อ
กับ
กับ
หนุ่มกรรชัยหน้าหม้อ
นั่นไง ที่หน้าหม้อนี่ไม่ใช่อะไรนะนั่งอยู่หน้าหม้อ
อ่า
นั่งกินอยู่หน้าหม้ออย่าไปเข้าใจอะไรผิดนะฮะเอ้า
เอาอย่างอะพร้อมเปล่า
ค่ะ
จะท้าอะไรผมนี่ทำอะไรเนี่ยลูกค้าก็ไม่มีแล้วจะทำอะไรนักหนาเนี่ย
ค่ะ
พี่กบจะท้าอะไรผม
ค่ะก็แค่แบบหม้อเนี่ยแหละค่ะ
เอางี้พี่กบทำได้1 นาทีกี่ตัว
ค่ะก็ลองจับดูนะคะ
จะเริ่มเลยนะเดี๋ยวก่อนนะอย่าโกงอย่าโกงผมนะ โอเค
ฉันนั่งรอแล้วกัน
เดี๋ยวมาดูใน1 นาทีพี่กบสามารถทำยัง ดูนะฮะ1 นาทีพี่กบทำข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะได้กี่ตัวถ้าพร้อมแล้ว1 นาทีเริ่มครับ
นี่1 นาทีนะคะ แล้วพี่กบพี่กบ
นี่เดี๋ยวได้ข่าวรู้จักเขาเพิ่งรู้จักเขาไม่ใช่เหรอ เอาเขาเชียร์ป้านะอดกินฟรีนะงั้นไม่รู้นะอดกินฟรี โอเคกี่ตัวแล้วนั่นน่ะ1 ตัวเห็นป่ะ
ตัวหนึ่งไปแล้วค่ะนี
โอ้ป้าทำช้ามากเลยอ่ะ
่
ตายแล้ว
แต่
ยังไงเนี่ย
ช้าแต่สวยเนาะ
อาชาแต่สวย
แต่สวย โอ้โห มีผมอีก เอ้ยดูนี่ดูยืน เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ standby นะเนี่ย
เอากี่นาทีผ่านไปแล้วคะ38 วิไปแล้วนะคะเหลือนิดเดียวเองนะได้ไป 3ตัวค่ะถ้าทางงานนี้1
กี่ตัว 3 ตัว
นาทีจะได้5ตัวไหมว่า
นี่
ดูแล้วนะคะจากดูสถานการณ์แล้วเนี่ย
1 2 3 4 4ตัว
50แล้วค่ะ52 53 54 55 56 57 58 59หมดค่ะ
หมดเวลา
หมดเวลา 1 นาทีนะคะประกบ
5ตัว
ทำไปได้ 5 ตัว
นาทีนึงประกบทำได้ 5ตัว
ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะหนุ่มกรรชัยหน้าหม้ออุ้ย
อะไรนั่งอยู่หน้าหม้อ
นั่งอยู่หน้าหม้อนะคะจะดูซิว่าจะทำได้กี่ตัวใน1 นาที
ประกบว่ามา
ว่ามาค่ะคิดว่ากี่ตัวคะ
ได้กี่ตัว นาทีหนึ่งประกบทำได้5คิดว่าผมทำได้กี่ตัว
3 ตัวก็เก่งแล้วค่ะ
3 ตัวพี่หนุ่ม
ป้า
เป็นเมนนะเมย์ร้องไห้แล้วเดินออกไปเลยนะจากร้าน
นี่ ป้า ดูถูกผมมากนะ
<laughs>
แล้วถ้าเกิดผมทำได้อะ
ค่ะก็ เมื่อสักครู่คุณหนุ่มทานก็ฟรีไปเลย
โอ้ ให้เราทานฟรีพี่หนุ่ม
แต่ถ้าคุณหนุ่มแพ้เนี่ยจ่ายให้น้องเขาด้วยนะคะน้องเขาทานไปคนละ2รอบ <chuckles>
เชียร์ใครอย่างนี้จะเชียร์ใคร
ขนาดจะจ่ายเขาก็ยังไม่เชียร์พี่หนุ่มเลยอ่ะ
ฮะ เชียร์ใคร
อ้าวเห็นไหมล่ะเอาสิ <laughs>
เอาโอเคตามนั้นผมทำให้4ตัวด้วย
อุ้ยต้องสวยๆนะพี่หนุ่ม
เดี๋ยวดู
โอ้โห พร้อมยังคะ
บอกมาสิ
<laughs> ดูเศร้าอ่ะดูเศร้า
บอกสิ
อ่ะ พร้อม ระวังเริ่ม
เอาล่ะครับ งานนี้คุณหนุ่มกรรชัย ทั้งโดนดูถูกไว้ ทั้งไม่มีใครเชียร์แหม่น่าสงสารซะเหลือเกินครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าครับว่างานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ระหว่างเจ๊กบปากหม้อกับคุณหนุ่มกรรชัยหน้าหม้อกลับมาลุ้นกันได้ช่วงหน้าครับ
ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา ยองยองเหลายองยองเหลา ยองยองเหลา
พร้อม ระวังเริ่ม โอ้ย พี่หนุ่มโจโจพี่หนุ่มโจโจพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม พี่หนุ่มโจโจพี่หนุ่มโจโจพี่หนุ่มโจโจ
แมลงใหม่แป้งไม่สุก
พี่หนุ่มจีโจพี่หนุ่มโจโจพี่หนุ่มโจ
ฮะ ผมทำแป๊บนึงผมทำได้
เร็วเร็วพี่หนุ่มโจโจ30 วิแล้ว
อะไรนะ 30 วิ
พี่หนุ่มโจโจพี่หนุ่มโจโจ พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
นี่
พี่หนุ่มโจโจพี่หนุ่มจะ จีบกรีดกลายถึงนะ พี่หนุ่มโจโจ
5
อ่ะ56
3
2 1หมดเวลา
โอ
โอ้
ย้
ย
โกงเวลาไว้เลยทีมงานโกงวะ ทีมงานโกง บ้ามันเหมือนง่ายๆนะ
เห็นไหม
เอาเมียลองมาทำดูดิเอาเมียลองมาทำมา
เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ให้2 นาทีนะ
ให้2 นาทีเอานาทีเดียวก็พอป้าทีผมทำไมป้าบอกให้ผมนาทีเดียวอะ
ก็คุณเมย์เขานั่งไม่ถนัด
ถ้าเมย์ทำได้3ตัว
ไม่ได้
ถ้าเมย์ทำได้3ตัวให้10,000
โอ้ ของถูก
จ่ายให้10,000เมย์ทำได้4ตัว ให้40,000ได้1 นาทีเมย์ทำได้5ตัวซื้อกระเป๋าให้ใบหนึ่ง
โอ๊ยตายตายตายอย่าจะ
เอาไหม
อ้าว
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา จับตั้งนานแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ฟังสิ เหรอ
เริ่มดิจับเวลางง
อ้าวถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม อันนี้คือทำโรตีหรืออะไร ฮะ
โอ๊ยตายตายตาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นั่นทำไม่ได้เห็นไหมล่ะ อะไร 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 อะไร
อ้าวบวมปะเนี่ยบวมน้ำ
โอ้โห อันนี้ทำเป็นโรตีสายไหมเหรอ52 4 5 4 3 2 1หมดเวลา
โอ๊ ยากอะเนี่ย
ผมยังห่อได้เลยอ่ะ
อ๋อได้แต่รู้สึกแป้งจะไม่สุก
อุ้ย ค่ะ
รู้ด้วยเหรอ จริงเหรอ คุณมาทำมา
ยากนะ
คุณมาทำลุกลุก
ทำไม่ได้ทำไม่ได้หรอก
ลุก ไปลุกลุก เมลุกเร็วลุกก่อน เมลุก มาแหมถล่มดีนักมานี่มาเลยมา คุณฟางเป็นลูกค้าที่มาทานที่นี่เรามาเจอกันสดๆเลย แล้วเขาดูถูกผมมาก
เออ
เมื่อกี้ที่ผมทำเขาแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เลยจะจับให้เขาทำดูถ้าทำได้เอาแค่2ตัวอย่างผมนั่นน่ะสวยๆอย่างผมนั่นเลยนะผมให้บัตรสมนาคุณมากินที่นี่ฟรี 1,000 บาท
เอา
ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่ม
ทำ
เอาอะไร
พี่ฟางสู้สู้ โอ้
เยอะ
เอ
พี่ฟาง
ไปเยอะ
้ยเอ้
พี่ฟางโอ้โห
ยเอ้
เยอะไป
ย
วนรอบเดียววนรอบเดียวพอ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 
เอ้ ย
แต่ก็
เอ้ย
เปิดฝา
เอ้ย อะไรแป้งไม่สุกแป้งไม่สุกแป้งไม่สุกอะไร อะไร
เอา
อะไร
ออกเลยเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่
เอาตัวใหม่เลยเห็นไหมแป้งไม่สุก
แล้วเอาตัวใหม่
โอ
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
้
เดี๋ยวใส่น้อยๆจะได้ห่อหมอนั่นแหละจะได้
เอาละ
เออ
ห่อได้
ได้ไหม
โอ้ยากใช่ยากจริงดูเหมือนง่าย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้
เอ๊
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง5 4
4 3 2 1 หมดเวลา
3 2 1
โอ้ย โอ้ยากจริงยากจริง
เห็นหรือยังล่ะเห็นหรือยังว่าเขาทำสวยไหม2ตัวของผมน่ะสวยไหมขอบคุณมากคุณฟางขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะขอับคุณค่ะ
บ ครับ
ค่ะวันนี้รายการของเรานะคะยองยองเหลาก็เลยมอบประกาศนียบัตรให้กับ
ป้ากบนะฮะ
กบค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะขอให้ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้นตำรับนี้นะคะขายดิบขายดีแล้วกัน
ช่วงห่อให้ด้วย
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะช่วงห่อให้ด้วยค่ะ
กติกายังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ดูรายการของเรานะครับแล้วก็มีร้านประจำร้านโปรดเมนูโปรดในร้านนั้นๆนะครับก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปนะฮะแล้วก็ส่งแฮชแท็กเข้ามานะครับใน Instagram ของเราขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยองยองเหลานะครับถ้าหากว่าร้านของคุณนะฮะเมนูของคุณสามารถที่ทำให้เราเนี่ยไปชิมได้นะครับ
ค่ะ
คุณได้รับ gift voucher นะครับในการที่เราจะมอบให้นะกินร้านที่คุณชื่นชอบฟรีไปเลยนะครับ
อืม นี่นะเมื่อสักครู่นี้เราจ่ายให้
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาทานไปทั้งหมดเลยนะครับ
เออ
150 บาทนะฮะก็คือกินไปทั้งหมดเนี่ย2จานนะฮะแต่ว่ามีการเพิ่มปากหม้อ
ค่ะ ปากหม้อค่ะ
ก็คือปากหม้อเนี่ยนะฮะเพิ่มมาคนละ3ตัว
ค่ะ อ่า
นะครับก็รวมแล้วเนี่ย150 บาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้วเนาะไม่แพงเนาะอร่อยด้วย
นะครับ ไม่แพงไม่แพงแต่อันนี
เออ้
นะฮะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับของร้านพี่กบเขานะครับนี่นะเขาเรียกว่า
ค่ะ
ปีกไก่สูตรคุณย่าเพราะว่าอร่อยก็เลยเอามาลองชิมก่อนปิดรายการดูนิดนึง
นะลองชิมซะหน่อยนะ อืม หวาน
หวานอร่อยนะฮะรสชาติกลมกล่อมมากนะครับ
ค่ะ โอเค แหมวันนี้เต็มอิ่มนะคะคุณผู้ชมสามารถเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทุกวันพฤหัสวันศุกร์
ฮะ
11 โมงถึง 7 โมงครึ่งค่ะทางช่อง 3 Family ค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ